สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์ ซึ่งตั้งอยู่ จุดจุดหนึ่งของประเทศไทยนะครับ <laughs> แถวเดอะมอลล์บางแคครับ
เต้นไรเต้นไร
เต็นท์กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับอยู่แถวเดอะมอลล์บางแคนะครับติดถนนใหญ่เส้นกาญจนานะครับ
ครับผม
เพราะเรากว้านซื้อไว้หมดแล้วครับแถวนี้
โอ้โหใหญ่โต
อาจจะติดตลกบ้างนะครับ
เอาล่ะขำๆกันไปนะ
กับคนตัวดำๆขำๆอากาศมันร้อนครับอย่าไปเครียดนะ
เอออย่าไปคิด
เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคันนี้รถแท้แน่นอน นะครับแต่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่า ถ้าเป็นตัว ทำไมก็ถึงทำสัญลักษณ์ที่โลโก้แบบนี้นะครับคือมันบ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นระบบไฮบริด นะครับ เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆ Lexus จะทำเป็นสีม่วง เพราะสีรถให้มันกลมกลืนกับสีรถ
ใช่ไหม
นะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นโตต้านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนจะออกฟ้าๆหมด ถ้าเป็นพวกคัมรี่หรือว่ารุ่นเก่าๆมันจะมีที่ไฟด้วย
ใช่
นะครับแต่พอตัวใหม่ๆมาปี2ขึ้นจะไม่มีที่ไฟแล้ว
ครับ
แต่โลโก้นะครับ โลโก้ถ้าเกิดว่าเป็นโตต้าจะเป็น3ห่วง นะครับจะมีสีฟ้า
ใช่
พวกพีวูดพวกอะไรมีทุกรุ่นนะครับสังเกตได้แบบง่ายๆนะครับ
ง่ายๆนะ
นะครับ แล้วดูนะครับไฟ นะครับตัวนี้ตัว change นะครับปี
ครับผม
2013 รู้สึกว่าเขาจะเริ่มเปลี่ยนตัว change มาตั้งแต่ปี 2012 นะครับ คือหลายคนสงสัยว่า change ไม่ change มันคือยังไงข้างหน้าอาจจะไม่เท่าไหร่แต่
อะไรคืออะไร
option ภายในนะครับ คือเรื่องรถ ตัวนี้ผมก็
ศึกษามา
พูดแบบคลุมเครือแล้วกันนะครับ <laughs> เพราะต่อให้ไม่ถนัดแต่ก็อยากจะแนะนำนะครับคือถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ เบาะมิกกี้เมาส์กับเบาะนวดนะครับก่อนจะ change นะครับเมื่อก่อนจะใช้เบาะนวด
อืม
เบาะไฟฟ้าแถวที่2เขาจะเรียกว่าแถวที่2 แต่พอมาเริ่มปี2เขาจะใช้เบาะที่เขาเรียกว่ามิกกี้เมาส์
ครับ อ๋อ
มิกกี้เมาส์จะเลิกเบาะนวดนะครับ
อืม
เป็นเบาะไฟฟ้าแต่ไม่ใช่เบาะนวดนะครับผิดพลาดประการใดต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผม
แลกเปลี่ยนกันได้แลกเปลี่ยนความรู้กันได้
แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ
ใครรู้อะไรเพิ่มเติม
ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่าราคานะครับ ราคาหลายคนบอกว่าผมบอกเลยว่าราคาปี 13 ถูกกว่าปี 12 นะครับกฤษดานะครับตอนนี้มีรถเอาผาดนะครับปี
ครับผม
2012 นะครับสีดำ ราคา
ครับผม
1,590,000 นะครับตัวนี้ปี 12 เป็นตัวธรรมดานะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเรียกง่ายๆว่า SV นะครับ Hybrid
ไฮบริด
Hybrid ตัวท็อปนะครับ
ครับผม
ราคานะครับปี 13 เราเปิดกันแบบเร้าใจเพราะว่าหลายคนอาจจะกลัวเรื่องมอเตอร์แบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับ คันนี้นะครับราคาเปิดตัวที่ 1,390,000 บาท 1,390,000 บาทถูกกว่าปี 12 เท่าไหร่ครับ 200,000 แต่ปีใหม่กว่าเพราะ ออกห้างไม่ได้แพ้กันนะครับราคาตัวนี้อาจจะแพงกว่านะแต่หลายคนมันเขากลัวเรื่องแบตเตอรี่
ใช่ครับ
แบตเตอรี่นะครับไอ้นี่ผมก็ไม่เป๊ะนะครับเพราะไม่เคยใช้รถรุ่นนี้นะครับ
บอกเลย
แต่บอกเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับคือหลายคนบอกว่าถ้าเกิดออกรถ โตโยต้า Alphard สักคัน ต้องเป็นไฮบริดไฮบริด มีให้เลือกนะครับระหว่างรถเกนำเข้า กับรถ โตโยต้าไทยแลนด์
ใช่ครับ
หลายๆคนนะครับผมแนะนำนะครับออกโตโยต้าไทยแลนด์ ถ้าเกิดท่านกลัวเรื่องแบตเตอรี่ แบตเตอรี่รับประกัน10 ปีนะครับสำหรับโตโยต้าไทยแลนด์ รับประกัน10 ปี5 ปีแรก นะครับ5 ปีแรกนะครับ รับประกันนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ5 ปีแรกเปลี่ยนให้ใหม่เลยหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้ว10 ปีเนี่ยมันรับประกันจริงหรือเปล่า10 ปี
นั่นสิ
แต่ที่เคยเจอเพื่อนบอกอย่างนู้นอย่างนี้5 ปีแรกเปลี่ยนให้อีก5 ปีไม่ได้เปลี่ยนถูกต้องครับไม่ได้เปลี่ยนลูกใหม่5 ปีหลังเขาจะเปลี่ยนเฉพาะก้อนเซลล์ นะครับ5 ปีหลังเปลี่ยนเฉพาะก้อนเซลล์แต่ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของท่าน แล้วมันเสียทุกก้อนล่ะ ไอ้นั้นมันเป็นเคส by เคส
ครับผม
เพราะน้อยมากโอกาสที่จะเป็นทุกก้อนนะครับ5 ปีแรกเปลี่ยนใหม่ แล้วรถคันนี้ปี 3 ปีนี้เพิ่งเปิดตัวมาได้2019 เดือนที่
ครับผม
3 ตีว่ารถ5 ปีแล้วกัน
ครับ
ท่านไม่สบายใจยังไง คันนี้จัดมาแล้ว เปลี่ยนแบตเตอรี่มาใหม่แล้วนะครับ
ใหม่ทั้งลูก
ใหม่ทั้งโลก ใหม่ยังแกะกล่องแต่ผมไม่เห็นกล่องนะครับ
แต่บอกเลยว่าใหม่แน่นอนรับประกัน
คันนี้นะเปลี่ยนมาแล้วนะครับแบตเตอรี่ไฮบริด
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับ ออกรถกับกิษบา ไม่ใช่กิจพูดผิดลิ้นพันออกรถกับกิษฎากู๊ดคาร์นะครับแบตเตอรี่เราจัดลูกใหม่มาให้แล้วนะครับผมจัดลูกใหม่มาให้แล้ว
กฤษดา
ระบบเครื่อง ระบบเกียร์ดีไหม คือไฮบริดนะครับคอนเซปต์คือเงียบนิ่ง นะครับและอีกอย่างครับไฮบริดหลายคนบอกว่า แล้วทำไมปี 13 ตัวนี้ถึงยัง ไม่เป็นตัวเดียวกับ แคมรี่ นะ ไอ้นี่ผมก็ไม่ทราบโตโยต้าเหมือนกันนะครับว่าเขาคิดยังไง คือผมแยกย่อยลึกๆผมไม่ทราบจริงๆเพราะว่าถ้าเป็นตัวคัมรี่นะครับเขาจะเริ่มใช้เป็นโฉมนี้แล้วครับ เป็นเครื่อง 2.5 ไฮบริด แต่ทำไมเขาเอาผาดเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเครื่อง 2.5 นะครับ แต่ถ้าเกิดรุ่นใหม่ๆตอนนี้เป็น 2.5 นะครับ หลายคนว่าตัวนี้ มันก็ยัง 2.4 อยู่ดีแล้ว 2.4 มันจะมีปัญหาหรือเปล่า สิ่งไหนที่มีปัญหานะครับกฤษดาต่อให้ยังไม่เกิดแต่เรากันไว้ก่อน เราจัดให้สวยๆให้ลูกค้าได้สบายใจว่าถ้าเกิดกลัวเรื่องแบตเตอรี่เราเปลี่ยนมาให้ใหม่
เปลี่ยนให้แล้ว
นะครับในระยะเวลาที่ ท่านลูกค้าใช้ไปอีก5ปี นะครับ5ปีนี้ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว5ปีหลังไอ้ที่เขาบอกว่าเปลี่ยนเฉพาะก้อนเซลล์แต่ท่านได้ลูกใหม่
ได้ลูกใหม่แล้วนะ
ไม่ต้องเปลี่ยนเฉพาะก้อนเซลล์ ท่านจะใช้รถไปอีก5ปี6ปี หลังจากนั้น ทำไงล่ะแบตเตอรี่ เมื่อก่อนลูกแบตเตอรี่ผมว่าสักประมาณ 2-3 แสนอะ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ
ตอนนี้ราคาลดเกินครึ่งแล้วนะ
ตอนนี้นะครับราคานะครับตอนนี้นะครับคนไทยนะครับ วิวัฒนาการเขาเยอะ
เก่งแล้ว
ซ่อมได้ทุกอย่างนะครับแบตเตอรี่ไฮบริด ก็มีซ่อมนะครับเปลี่ยนเฉพาะก้อนเซลล์นะครับสั่งมือสองจากญี่ปุ่น
ถูก
สั่งมาแล้วแต่แบบไหนเดี๋ยวนี้โลกนะครับโลกมันก้าวกระโดด นะครับ เลือกได้หมด อ่ะ
มาดูที่ตัวรถกันหน่อย
ดูที่ตัวรถ นะครับ
ร้อนไหม
ไม่ค่อยร้อนครับ อากาศกำลังสบายๆนึกถึงตอนอยู่เมืองนอกอะครับ
อยู่ไหนอะปาปัว
เมืองนอกครับนอกเขตเทศบาล นอกเมืองครับนอกเมือง ตัวนี้นะครับกระจังหน้า เชนแล้ว
เย็นแล้วเรียบร้อย
นะครับ สัญลักษณ์นะครับโลโก้บ่งบอกตัวตนของเขาเอง
ไฮบริด
นะครับว่าเป็น SV Hybrid นะครับ สีขาวนะครับ
สวยๆ
ถือว่าผมว่ามัน หลายคนบอกโอ้ยมันโฉมเก่าพอเห็นโฉมใหม่แล้วมันล้ำเหลือเกิน คือรถแต่ละรุ่นนะครับมันมีมนต์เสน่ห์ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละรุ่น นะครับ ดูนะครับชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคันไฟตัดหมอกนะครับขนาดวงล้อถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ16
เป็นอลลอยเรียบร้อย
ใช่ครับเป็นอลลอยนะครับขนาดยางนะครับ16นะครับ
สวยครับ
ยางปีอะไรนะครับ ไม่บอกครับขอให้ท่านเข้ามาดูดีกว่า
ยางใหม่ปะล่ะ
<laughs> ยางไม่ใหม่ไม่เก่าครับแต่ใช้งานได้ 2-3 ปี นะครับให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับว่า ลักษณะของเขานะครับ นี่นะครับ ผมว่าก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ เนี่ย เขาจะเริ่มแล้ว ข้างหน้าเราอาจจะมันจะเป็นตาสัญลักษณ์ของเอาผาดแต่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นตาสามห่วงแล้ว
ของโตต้า
เขาจะไล่ขอบข้างในไฮบริด
ครับผม
นะครับ นี่นะครับ เอาผาด ไฮบริดต้องมีโลโก้นี้อย่าได้แกะทิ้งนะครับท่านลูกค้า นี่ นะครับคือบ่งบอกนะครับว่าเป็นรถไฮบริด
แกะแล้วหาซื้อไม่ได้นะเนี่ย
ครับผม คือ กุญแจนะครับ
เป็นไง
จะเริ่มพัฒนาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งอีกระดับ
ขอดูหน่อย
ปี 12 ยังเป็นกุญแจสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ
อ๋อเหรอ
สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับแต่ตัวนี้ เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว
เป็นกุญแจแบบ
เล็กกว่าปี 18 นิดนึง
ใส่ถุง
ใช่นะครับ
ใส่ถุงก็ยังดี
ปลอดภัยไหม
กลัวเป็นรอยครับ
ใช่ครับผม ผมปลดล็อกก่อนนะครับ นี่ปลดล็อกแล้วผมก็จะเปิดประตู
อ่า
ผมเคยทำรีวิว Alphard New Alphard ปี
อืม
2018 ซึ่งผมก็บอกแล้วว่า ประตูซ้ายขวาเนี่ย ถ้าเรายืนหันหน้าแบบนี้นะครับหันหน้า ยืนหน้ารถแบบนี้
ครับผม
ซ้ายก็คือซ้ายเปิดประตู นี่นะครับ
โอ้
ดูได้ครับ
ทางนู้นเปิดเรียบร้อย
นี่นะครับผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่าฮะ
มาส่องฝั่งนี้ต่อครับ
ครับผม ส่วนด้านขวา
ส่วนด้านขวานะครับผมก็กดไว้กดแช่ไว้นะครับ
มันก็เปิด
เพื่ออะไรนะครับบางทีเรามีญาติผู้ใหญ่หรือเรามีพ่อมีแม่ อาจจะ
ต้องล็อก
นั่งนะครับนั่งวีลแชร์อีกคนนึงเข็นนะครับ เราก็เปิดประตูรอได้เลยเพื่อจะไปเตรียมยกท่าน
ครับ
ขึ้นรถนะครับ เพื่อความอำนวยความสะดวกนะครับคือเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ ซึ่งเขาเรียกว่ารถลักษณะยังไง
MPV
MPV นะครับรถรุ่นนี้เขาเรียกว่ารถตู้นะครับแต่เป็นรถ MPV แบบตู้แบบครอบครัว ไม่ใช่ SUV นะครับ
ครับ
MPV
MPV นะ ลองสับสนกัน
P นะครับ PV ไม่ใช่ T นะ <laughs> นะครับ และ เดี๋ยวจะให้ดูภายในเนี่ยผมเริ่มเปิดละ
อ่ะ
แล้วผมจะให้ดูภายในว่าทำไมนะครับตัวนี้มันแตกต่างกับตัว น้ำมัน
อืม
ตรงไหนนะครับตัวน้ำมันนะครับไม่ใช่เบาะไฟฟ้า
ครับ
คู่หน้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเฉพาะคนขับ
ครับผม
ที่เป็นเบาะไฟฟ้าคนนั่งข้างนะครับจะเป็นแมนนวล แต่สำหรับตัว Alphard HV หรือ Hybrid นะครับ 2.4 ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับมาดูกันนะครับ ยืนรอเลยนะครับเนี่ย นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าคือนึกถึงรถนะครับนึกถึงคัมรี่ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาจะทำตัวนี้
อืม
เหมือนกับคัมรี่เลยครับนี่ครับ เลื่อนหน้าเอนเบาะถอยหลังเอนนอนนะครับปรับนอนนะครับ คือเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแต่ถ้าเอาผ่าตัวน้ำมันจะไม่มีนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดพูดผิดประการใด ขอประทานโทษ
แบบนี้เหรอ
<laughs> I love you
I love you ซะงั้น
นะครับ ก็คือ1นะครับ มีสลูปแน่นอนมีมูลลูปแน่นอนนะครับหลังคาแก้วไหม ก็ต้องเป็นหลังคาแก้วเพราะมีสลูป
แน่นอนอยู่แล้ว
นะครับ
นะฮะ
<laughs> สบายสบายนะครับแล้วก็ต่อไปจะเริ่มทีละ step สิ่งที่ต่างมานะครับระหว่างตัวไฮบริดกับตัวธรรมดา
ครับผม ครับ
ทีวี นะครับตอนไอ้นี้อ่านว่าอะไรผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเจ๋งอ่ะ
อะไร ของ Alpine Alpine
นี่แหละครับ
Alpine พี่
ตัวนี้นะครับ ระหว่างตัวธรรมดากับตัวไฮบริดตัวนี้จะเป็นของ Alpine นะครับ
ใช่
คือพูดง่ายๆว่า จะดูดีขึ้น
ถูก
มันเข้ากับรถมากกว่าแล้วก็ คือพูดมันแพงกว่านะครับ
อ่า
แล้วก็เบาะมิกกี้เมาส์มันมิกกี้เมาส์ยังไงเนี่ยครับ
อ่าดูฮะ
ไอ้คำว่ามิกกี้เมาส์ผมเข้าใจว่าตรงนี้แน่นอน
มันคือหู
ใช่แล้วก็เวลาเราพนักนะเวลาหันซ้ายหันขวาอ่ะ
เวลารถเหวี่ยงอะฮะ
ถูกครับผม
นี่ป๊าป๊ามานอนใช่ไหม
นี่นะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเอาผาดนะครับ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าแต่ไม่ใช่เบาะนวดเพราะว่าเริ่มเปลี่ยนมาตั้งแต่ปี 12 นะครับ ก่อนที่จะ minor change อ่ะจะเป็นเบาะนวดนะครับหลายคนสงสัยว่าแล้วมันเป็นเบาะนวดหรือเปล่าเบาะมิกกี้เมาส์หรือเปล่า ซึ่งเริ่มเปลี่ยนมาตั้งแต่ minor change น่าจะปี 12 นะครับเปลี่ยนมาเป็น เบาะมิกกี้เมาส์เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หลังแต่ไม่ใช่ไฮบริด แต่ไม่ใช่เบาะนวดไฟฟ้านะครับผม นี่นะครับ
ปรับได้นะ
เอนได้เอนได้ตรงนี้ก็
ปุ่มแบบนี้นะ ปุ่มแบบนี้
เวลายืดนะครับเนี่ย
ฮะ
นี่นะครับเวลานอน ขานะครับ ตั้งแต่เข่าลงมานะครับ นอนสบายๆนะครับแล้วก็ ถูกต้องนะครับ เพิ่มเติมมาออปชันตัวนี้ก็คือเปิดมา
สบาย
ตัวนี้เราก็ถอยไปนะครับเดี๋ยว
โห นี่นอนเลยดีกว่าไหม
เก็บก่อน เก็บก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
พี่หนึ่ง นอนเลยดีกว่าไหมพี่หนึ่ง
ครับ
นะฮะ
นะครับ
นอนเลยฮะพี่หนึ่งอย่างนี้
ครับ อ๋อไม่ ปรับแล้วพี่ปรับจะดึงบอก
ไม่สตาร์ทหน่อยเราได้เย็นๆสตาร์ทเลยได้เย็นๆหน่อย
มานะครับ
หนึ่งแล้วเป็นกุญแจรุ่นใหม่
ครับ
กุญแจดิ
นะครับ
เริ่มแล้วนะครับ เริ่มร้อน คนอ้วนครับแต่เป็นคนอ้วนที่ชอบรถมาก
เหมือนกันนะ
นะครับปั๊บ เดี๋ยวขอเร่งแอร์กันนิดนึงนะครับท่านลูกค้า
เดี๋ยวนี่สตาร์ทเหรอเงียบขนาดนี้
สตาร์ทแล้วครับ แป๊บหนึ่งนะครับที่ปิดเสียงก่อน
ผมนึกว่าพี่ยังไม่ได้สตาร์ทนะเนี่ย
สตาร์ทแล้วนะครับ
นะฮะ
เนี่ยครับมันติดแล้ว นะครับ
โอเคฮะ โอเคเรียบร้อยบุญแล้วเรียบร้อยไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะครับ
อ่า
คันนี้นะครับ
เป็นไงหายร้อนเลยไหม
เนี่ยเหมือนที่ผมบอกอ่ะเพราะว่ามันเป็นลูกกุญแจตัวใหม่แล้วนะครับมันจะใหญ่ขึ้นนะครับจะลักษณะคล้ายๆกับตัวปัจจุบันนะครับ
ขอดูหน่อย
แล้วก็ตัวนี้รถแท้นะครับรถแท้นะครับขอเน้นรถแท้เพราะเราเปลี่ยนรถแท้เพราะเราเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วนะครับเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับจากศูนย์นะครับ
ย้ำแล้วย้ำอีก ครับผม
ใช้กันได้ยาวๆอาจจะเหงื่อออกกันบ้างนะครับ
เหงื่อไหลใครย้อยหน่อยร้อนๆนะครับ
ก็เหมือนกับอยากให้ลูกค้าออกมาจากบ้านมาดูรถที่กฤษดามาหาน้องหนึ่งนะครับผม
มาตากแดดกันครับ
นะ นี่มันสตาร์ทแล้วนะครับพระเจ้าจอร์จ
เงียบกริบ
ทำไมมันเงียบเพราะว่าคอนเซปต์เขานะครับหนึ่งเงียบนิ่ง แรงและก็ประหยัดนะครับผม
เงียบเหมือนคนดูพี่หนึ่งตอนนี้เลยฮะ
ใช่ครับถามกันมาได้นะครับนี่
เงียบกริบ นะฮะ
คือถ้าเกิดเราน้ำใส่แก้วนะครับ คือน้ำต้องนิ่งอะนะครับ
ผมเงียบจริงๆว่ะ
เงียบครับไฮบริดต้องเงียบครับ
เหมือนรถยังไม่ติดนะแต่แอร์ทำงานแล้ว
แอร์ทำงานหลายคนสงสัยว่า ต้องรอให้มันติดเครื่องก่อนไหมก่อนจะออกตัวได้ไม่ต้องนะครับไฮบริดเราขึ้นรถปุ๊บนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม boost start นะครับกดปุ๊บเข้าเกียร์มันไปเลยต่อให้มันยังไม่ติดก็ตามนะครับเสียงเครื่องอ่ะมันก็ไปเลยเดี๋ยวก็เครื่องก็ทำงาน
ให้ดูหน้าจอนะฮะเป็นหลัก
ครับ
นะฮะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวบางคนหาว่าเครื่องยังไม่ติดนะฮะ
ติดแล้วนะครับ เนี่ยครับตอนนี้มันขึ้นโชว์อยู่เนี่ยครับคือกำลังใช้มอเตอร์ไฟฟ้าอยู่นะครับผม อ่ะ
อ่ะ
เปิด นี่ก่อนดีกว่า
ยังร้อนไม่พอใช่ไหมครับ
นะครับตัวนี้ใช้มือนะครับตัวข้างหลังใช้กดไฟฟ้า นะครับผม
โอ
เห็นไหมครับ
้
เดี๋ยวผมปิดกลับนะครับ
แสดงว่าพี่หนึ่งยังร้อนไม่พอนะครับ
ใช่
เปิดหลังคาให้มันร้อนกว่าเดิม
นะครับ
โอเค
นี่นะครับแต่เวลาเราเลื่อนกลับนะครับเราต้องใช้แมนนวล
ไม่แต่ด้านหน้ามันใช้มืออยู่แล้วนี่รุ่นนี้
ใช้ ด้านหน้ามันใช้ม
ต่อืให้รุ่นใหม่ก็ยังเป็นมือยก
อยก ใช่ครับด้านหน้าใช้มือยก
ใช้บีบแล้วก็มือยกบีบ
นี่นะครับ
แล้วก็ดันขึ้น ใช่ผมจำได้กดแล้วก็ดัน บีบแล้วดันขึ้น
เดี๋ยวนะครับ
โอ้โหมันไม่ค่อยได้ใช้พี่หนึ่งมันก็เลยตึงๆหน่อย
นะครับ ของก็ฟิตจริงๆนะครับขอบยงขอบยางน้ำไม่มีรั่วนะครับผมมาเช็คกันได้นะครับถ้าลูกค้าไม่มั่นใจ
อืม
ว่าเปลี่ยนมาจริงไหมของอย่างนี้มันเช็คได้มีประวัติ
ดูกัน
นะครับ
ถ้าไม่จริง
เช็คได้มีประวัตินะครับ
เอาตังค์คืนไปเลย
ผมบอกเลย นี่นะครับแล้วก็ปิดหน่อยเพราะว่าผมร้อน
ร้อนจริง
แต่ว่าเปิดดีกว่าครับเพราะว่าผมทนได้ร้อน
โอ้
นี่ตอนนี้เครื่องทำงานแล้ว
โอเคแอร์เย็นไม่เป็นไรให้อภัยได้
นะครับ เพราะว่าเครื่องทำงานแล้วทำไมต้องทำงานนะครับหนึ่งเพื่อจะปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่ด้วย
ครับผม
นะครับเวลาเราขับจะขึ้นมาเป็นรูปแบตเตอรี่หมุนวนอยู่นะครับ
อืม
คือใช้ไปด้วยชาร์จเข้าด้วย
ครับ
นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดพวก Alphard Vellfire แบตเตอรี่น่าจะอยู่แถวๆนี้
ใช่ไหม
นะครับ
แถวกลางเหรอ
ใช่ ผมว่านะ
อ๋อเหรอ
ผมจำไม่แน่ใจนะครับอันนี้ต้องคือไม่รู้จริงๆนะครับแต่ก็มั่วไป
แต่เจ้าของบอกว่าเปลี่ยนมาแล้ว
<laughs> เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก่อนจะซื้อ
เรียบร้อย เออ
คือ
เชื่อเจ้าของซะด้วย
ที่ทำให้ จัดหารถคันนี้ มาเพื่อเตรียมรอลูกค้าที่ว่าชอบไฮบริดนะครับกฤษดามอง
เออ มันเป็นโอกาสดีนะแบตใหม่นะพี่เนาะ
ถูกต้องกฤษดาเลยมองเห็นผลแล้วว่า ซื้อดีกว่า
เออซื้อดิ
นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเรานะครับเช็คประวัติแล้วนะครับแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนลูกใหม่หนึ่งท่านลูกค้าสบายใจ
อืม
นะครับช่วงล่างเงียบเครื่องเกียร์ไม่มีกระตุก
อืม
อ่ะ แบตเตอรี่เปลี่ยนมาใหม่แล้วลูกค้าบอก น้องหนึ่ง แล้วทางกฤษฎากู๊ดคาร์เขารับประกันเครื่องเกียร์ไหม ท่านลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับผมตอบได้คำเดียวครับ เฮียผมจัดให้แน่นอน
จัดทุกอย่างอยู่แล้วตามใจ
นะครับ กฤษฎากู๊ดคาร์จัดให้แน่นอนไม่น้อยหน้ากับที่อื่นนะครับขอให้ท่านเข้ามาดูรถเช็คประวัติกันได้ทุกอย่างนะครับ
อืม ครับ
ไอเรื่องประกันเครื่องเกียร์มันจิ๊บจิ๊บแบตเราก็ยังจัดมาให้แล้วนะครับผมแล้วก็เครื่องเกียร์สบายเพราะเกียร์คันนี้นิ่มมาก
อืม อืม นิ่มมาก
นะครับ
นะ
อ่ะโอ้ยแข็งอ่ะไม่นิ่มอ่ะแข็ง
โจคันเกียร์เฮียไม่ใช่ฟองน้
<laughs> มุกนิดนึงนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับผมเริ่มรู้สึกดีขึ้นมาแล้ว
ำผมก็ดีเหมือนกันครับแอร์เย็น
เพราะผมได้อากาศนะครับได้อากาศเย็นๆนะ
ดูฮะว่ามันสวยขนาดไหน
ตรงนี้นะครับติดอะไรเหมือนกันเหมือนไม้นะครับไม้สั่งการ นะครับ
นะ
เหมือนกับ
ทำด้วยเสียง
สั่งการด้วยเสียงปกติรถอื่นเขาจะแปะกันอยู่แถวนี้
นี่มีกล้องมองหลังไหมเนี่ยพี่ อยากรู้อ่ะ
ผมว่านะครับรถรุ่นนี้ไม่มีก็แปลกแล้วครับ
ไอ้ยา
แล้วดูนะครับตัวไฮบริดของเขากล้องเขาก็ทำมาได้สละสลวยมาก
เออน่ารักดีว่ะ
นะครับ เขาเหมือนกับผมไปปาร์ตี้คริสต์มาสเลยนะครับเป็นกลวย <laughs>
<laughs> มีกรวยมีปีโป้ด้วยนะ
นี่เสียว
น่ารัก
อ้อไม่ใช่เสียวเขียวนะครับ
เดี๋ยว
เขียวนี่นะครับเตือน เหลืองเนี่ยอย่านะอีกนิดนึงนะแดงนี่คือ ถ้าเลยมานี่โดนแน่นอน
โดนแน่นอน
ชนแน่นอนนะครับเขาเตือนไว้อย่างสวยงามเลยนะครับเขียว
อ๋อ
เหลืองแดง
อันนี้คือขอบสเกิร์ตรถใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ
คือชิดมากเลยนะ กล้องเขาละเอียดมากนะเพราะว่าข้างหลังอะเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปดูอีกทีแต่ไอ้นี่ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับให้จำภาพนี้ไว้ว่าแดงคืออยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วเนี่ยรถคันนี้คืออยู่ที่เหลือง
อืม
ระยะห่างนะครับ เตือนอยู่ที่เส้นเหลือง
ครับผม
เส้นสีเขียวเนี่ยอยู่ที่กระจังแสดงว่ายังต้องห่างมากแต่รถคันนี้จอดอยู่ที่
ใช่ เส้นเหลือง
ระยะสีเหลือง
กำลังชิดนิดหน่อย
แล้วเราจะได้รู้กันว่าระยะสีเหลืองมันห่างไกลไม่ไกลแต่ผมว่านี่ไม่ไกลนะเพราะผมเดินไปข้างหลังมันติดนะครับ
ประมาณไหน นะ
ขอบพระคุณคนดูมากนะครับ
ลูกค้าพี่หนึ่งมาแล้วนะฮะ มีสายแจ้ง
ลูกค้ามารับรถ นะครับขอเวลาแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย ได้เหรอ
นะครับพอดีว่ามันเหลือไม่เยอะแล้ว
เดี๋ยวเรากระชับได้ไม่เป็นไรนะฮะ
นะครับ พอดีลูกค้าคนนี้นะครับวันนี้เขามาออกรถนะครับ โตต้ารีโวหัวเดียวนะครับแต่เขาติดตามเพจกฤษดามาตลอดนะครับ
โอ้ อืม
BM ตอนนี้แฟนพี่ก็เลือก
งั้นเรากระชับกัน
BM หน่อยนะครับ
นะฮะ นะ
นะครับไปดูข้างหลังกันก่อน
ครับผม เรากระชับเลย
กระชับเลยนะครับ
ลูกค้ามานะฮะ
ลูกค้ามาครับมาของจริงครับให้เห็นกัน นะครับกฤษดากู๊ดคาร์นะครับ
ดูฮะ
เรื่องอื่นไม่รู้ครับแต่ว่าเรื่องความจริงใจต้องมาอันดับหนึ่งนะครับ
นี่อาจมีฝุ่นนิดหน่อยนะแต่ล้างได้
ฝุ่นล้างได้ครับเพราะว่ารถมันเพิ่งมาครับคันนี้
ครับผมนะฮะสวยงาม นี่แอลพายอันนี้ติดแล้วนะฮะติดก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ นี่ นะ คือง่ายๆนะครับหัวคิดเขาแต่ว่ามันดูแล้วมันมีไลฟ์สไตล์
ง่ายแต่ใช้งานได้ดี
นะครับ ใช่ครับ นะ แล้วก็ ดูผม ยังตึงนะครับ ตึงเปี้ยอยู่
ไม่ได้มีหลุดเลิดอะไรนะ
นะครับ บอกราคาค่าตัวกันอีกรอบนะครับ คันนี้รถเอาผาดนะครับ
นี่ครับ กี่ที่นั่งครับคันนี้
HV ประมาณ6ครับจะนั่ง7ก็ได้ครับ
นี่ให้ดูพี่
ข้างหลังนะครับเบาะ3แถวมันจะนั่ง ผมว่านั่งได้2คนเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า3คนก็ได้นะครับ
จริงๆมันก็เป็นเบาะพี่
สวัสดีครับ ซูมไปนิดนะครับนี่ครับคุณพี่
แอบดูแอบดูแอบดู
แอบดู
แอบดูแอบดู
นะครับ
<laughs> ลูกค้ามาแล้วตามหาแล้ว
เผื่อพี่เขาอาจจะชอบเอาผ่าได้สวัสดีครับ
นะ
รถ นะครับ
กระชับกระชับ
คันนี้นะครับคือถ้าเบาะนะครับถ้านับเป็นตัวเบาะคือ6ที่นั่ง นะครับ6 ที่นั่ง
2 3 4
5 6 6 ที่นั่ง
5 6 แต่นั่งได้7
นั่งได้7ก็ได้นะครับผม
เพราะ มีหมอนกลาง
แล้วดูนะครับข้างหลังนี้นะครับตัวอะไร คือจะว่าไม้แขวนเสื้อก็ เอาไว้แขวนของแล้วกันนะครับ
แขวนถุงกับข้าวอะไร
ใช่นะครับ
นี่ฮะ เขาบอกเลยนะว่าอันนึงรับได้4 กิโลนะไม่เกิน
ใช่เนี่ยครับเขียนไว้เลยครับ4กิโล นะครับ4 กิโล อ่ะ และทีนี้นะครับบอกค่าตัวเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ค่าตัวของเขานะครับ อยู่ที่นะครับปี 2013 ราคาเขาเล้าเหลือเกิน
เยี่ยม โหเร้าใจมาก
เพราะเขาเป็นไฮบริดแต่ไฮบริดเราเช็คมาหมดแล้วเปลี่ยนมาใหม่หมด
แบตก็เปลี่ยนใหม่
ใช่ครับ
แบตไฮบริดนี่คือข้อดี
1,390,000 บาท 1,390,000 บาทนะครับ เพราะเป็นไฮบริดแต่เราก็ขายแบบไฮบริด
ถูก
ขายไม่แพงรถสภาพนี้ผมบอกเลยเบาะนี่ยังตึงเปรี้ยนะครับ
ไม่ย่นไม่ขาด
ใช่ครับเพราะผมดึงไว้อยู่ <laughs>
เนอะ นี่ฮะ มีไอ
นะครับ
ฟิกเรียบร้อยบอมิกกี้เมาส์
เบาะนะครับ คันนี้นะครับจัดได้เต็ม
อืม
นะครับดอกเบี้ยพิเศษขึ้นอยู่กับ ลูกค้านะครับท่านลูกค้าจะดาวไม่ดาวตามเรทของไฟแนนซ์ต่ำสุด
อืม ถูก เยี่ยม
2.79 ต่ำสุดนะครับต่ำสุด 2.79 อ่ะนะครับปิดประตูก่อน
ทิ้ง
ปั๊บ วันนี้ก็ต้อง ขออำลาไปก่อนนะครับไวๆเพราะลูกค้ามารับรถนะครับ
กระชับครับ ฝากหน่อย ฝากหน่อยเบอร์พี่หนึ่ง
เบอร์ผมนะครับ
ไลฟ์ต่อได้นะคะเจ้านายมารับรองเนาะ รถอยู่
หน้าคอกพิษครับ นะครับ รถนะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2013 นะครับออกห้างนะครับป้ายแดงออกศูนย์แท้นะครับไม่ใช่รถเกไม่ใช่รถนำเข้า
ถูก
ขออธิบายรายละเอียดสัก2 นาที ก่อนจะจบข่าวกันไปนะครับ
จัดไป ครับ
ไม่ใช่ออกรถเกมาร์เก็ตนะครับเป็นรถศูนย์นะครับโตต้าไทยแลนด์นะครับแบตเตอรี่ไฮบริดเพิ่งเปลี่ยนมา
เยี่ยม สุดยอด
นะครับผมรถปี 2013 เราขายอยู่ที่ 1,390,000 บาท
ครับ
1,390,000 บาทนะครับผม ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ1นะครับขอให้ผมได้บริการท่านลูกค้านะครับผม1กฤษฎากุดคารตัวดำๆมาถึงบอกเลยไอ้ตัวดำอ้วนๆอยู่ไหนน้องหนึ่งอะนะครับ 0868656996 นะครับ ติดต่อมาได้นะครับยินดีให้บริการทุกระดับลูกค้านะครับ
ประทับใจแน่นอน
ผมไม่แบ่งแยกนะครับติดต่อผมมาเถอะ
นะฮะ
จริงใจนะครับอยากขายรถอยากอธิบายเรื่องรถนะครับ
ชอบ
มีปรึกษาเรื่องรถพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้นะครับวันนี้หนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์ก็ต้องขอลาไปก่อนพอดีลูกค้ามารับรถแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ